ก่อนหน้านี้ตุรกีเคยส่งเครื่องบินฝึกเครื่องยนต์ไอพ่นขั้นสูงของพวกเขาเข้าสู่โครงการค้นหาเครื่องบินฝึกแบบใหม่ของบางประเทศ แต่ก็ต้องพบกับความพ่ายแพ้ เนื่องจากเครื่องบินฝึกขั้นสูงจากเกาหลีใต้แบบ T ห้าสิบ เป็นคู่แข่งที่แข็งแกร่ง และถูกมองว่ามีความคุ้มค่าและน่าสนใจมากกว่า แต่ในตอนนี้ในโครงการแข่งขันค้นหาเครื่องบินฝึกแบบใหม่ของสเปน เครื่องบินฝึกขั้นสูงเครื่องยนต์ไอพ่นของตุรกีที่มีชื่อว่า Hürjet สามารถเอาชนะ T-7 Red Hawk ของสหรัฐอเมริกา T ห้าสิบ Golden Eagle จากเกาหลีใต้ และ M สามสี่หก จากอิตาลีมาได้ และถูกสเปนเลือกให้เป็นเครื่องบินฝึกแบบใหม่ของพวกเขา ซึ่งในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมากองทัพอากาศสเปนได้ลงนามบันทึกความเข้าใจกับ ที เอ ไอ บริษัททางด้านการบินและอวกาศชั้นนำของตุรกี ในการจัดหา Hürjet เป็นจำนวนมากถึง ยี่สิบสี่ ลำ ซึ่งสเปนจะนำเครื่องบินดังกล่าวมาประจำการและใช้งานทดแทนเครื่องบิน เอส เอฟ ห้า เอ็ม หรือที่เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า F ห้า Freedom ของกองทัพอากาศสเปน ที่ใช้งานมาอย่างยาวนาน และมีกำหนดการที่จะปลดประจำการในปี สองพันยี่สิบแปด ที่จะถึงนี้ โดยมีแผนว่า Hürjet จะเข้าสู่สายการผลิตเพื่อผลิตในปริมาณมากในปี สองพันยี่สิบห้า และจะเริ่มส่งมอบเครื่องบินลำแรกในช่วงปี สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ส่วนรายละเอียดอย่างอื่นไม่มีการเปิดเผย ถือว่านี่คือก้าวสำคัญสำหรับอุตสาหกรรมการบินของตุรกี ซึ่งพวกเขาก้าวหน้าตามลำดับ ก่อนหน้านี้โดรนที่พัฒนาและผลิตโดยตุรกี ก็ได้รับความนิยม และมีบทบาทสำคัญในการรบในสงครามยุคใหม่ ล่าสุดการลงนามความเข้าใจในการส่งออกเครื่องบินฝึกขั้นสูง และในอนาคต พวกเขาอาจจะประสบความสำเร็จในการส่งออกเครื่องบินรบเต็มรูปแบบก็เป็นได้ ซึ่งตุรกีไม่เพียงแต่จะมีการพัฒนาอากาศยานไร้คนขับอย่างที่ทุกท่านทราบดี พวกเขายังมีการพัฒนาเครื่องบินฝึกเครื่องยนต์ไอพ่น เครื่องบินฝึกและโจมตีเบา เครื่องยนต์เทอร์โบพรอป รวมถึงเครื่องบินรบขั้นสูง ซึ่งเช่นเดียวกับเกาหลีใต้ พวกเขาคงประสบความสำเร็จไม่ได้ หากว่าขาดความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา ความสำเร็จในการส่งออก Hürjet ของตุรกีในครั้งนี้ก็คงจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ หากว่าขาดความช่วยเหลือจากสหรัฐอเมริกา Hürjet ใช้เครื่องยนต์ เอฟ สี่ศูนย์สี่ จี อี หนึ่งศูนย์สอง จากสหรัฐอเมริกาในการขับเคลื่อนเครื่องบิน ทำให้เกิดความสงสัยเกิดขึ้นว่าสรุปแล้วตุรกียังถูกสหรัฐอเมริกาคว่ำบาตรอยู่หรือไม่ บางก็ว่าการที่ตุรกีสามารถใช้งานเทคโนโลยีของสหรัฐอเมริกา และยังสามารถส่งออกเทคโนโลยีดังกล่าวได้ แม้ว่าจะอยู่ภายใต้มาตรการคว่ำบาตร อาจจะเป็นเพราะว่าตำแหน่งที่ตั้งของประเทศตุรกีมีความสำคัญอย่างมากทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ ทำให้ตุรกีมีอำนาจต่อรองสูง ส่วนข้อมูลพื้นฐานของ Hürjet มีดังนี้ Hürjet ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อนำมาทดแทนเครื่องบินฝึกแบบเก่าของกองทัพอากาศตุรกีและเพื่อการส่งออก โดย ที เอ ไอ ตั้งเป้าเอาไว้ว่าต้องการที่จะผลิต Hürjet ให้กับตุรกีราว หนึ่งร้อย ลำ และต้องการส่งออกเครื่องบินรุ่นนี้ให้กับต่างชาติอีก สามร้อย ลำ ซึ่งเป็นการตั้งเป้าหมายที่ทะเยอทะยานพอสมควร สำหรับตลาดที่มีการแข่งขันสูง Hürjet ถูกเปิดตัวเป็นครั้งแรกในปี สองพันสิ สิบแปด และบินครั้งแรกในปี สองพันยี่สิบสาม ผู้ผลิตเคลมเอาไว้ว่ามันสามารถบินได้เร็วกว่าความเร็วของเสียงที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่ มัค เพดานบินสูงสุด หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบหก เมตร พิสัยบินไกล สองพันสองร้อยยี่สิบสอง กิโลเมตร สามารถติดอาวุธสำหรับภารกิจโจมตีเบา และภารกิจลาดตระเวนติดอาวุธได้